มันไม่ออกแล้วชมพู่ตอนเนี้ย
มันไม่ค่อยออกเลย
มันเก๋แล้วล่ะอยู่ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ววะ
ทุกคนครับทำไมห้องนี้มันดูเงียบเชียบจัง มันก็จะมาแล้วมันก็จะมาแล้วตายบ่
ก็ขยำ ให้รวมกัน
เยอะเยอะ เยอะ เยอะ
โอเค มาดูสูตรกันว่า
เยอะ เยอะแก โอ้ย
เปิดแอลกอฮอล์ค่ะ
ซองควงดีแท็กมาทะซองอะไรวะเนี่ย
แล้วขอดูอีซองหน่อยดิ
ซองธรรมดา เดี๋ยวจะ
ซองควงดีแท็กทองควงซองควงดีแท็กก็ไม่ได้ตึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนดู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 
วันแรกที่ปลุก แล้วคอมพี่ก็ไม่เคยปลุก
เฮ้ย พี่เก่ง
ก็วัสลีนไปนะ
พี่เก่งใจไงขี้เกียจปลุก เก่งใจนะพี่กวนหนูไอ้เหี้ย
มันก็ไม่ได้กวนนะทักมามันก็ไม่มีเสียงมันเสียงทุกดัง ดูหมาเราสิโอ้หมาเราเองหมาเราเอง เรามาจาก กาเฟน อ๋อ เจแอมกับคอนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ก็ใส่ไปนิดนึง ให้สีมันเข้ากันนะ
สองคนที่แท็กเราถือว่าไม่ได้ตึงนะครับทุกคน
ก็เนี่ย ใส่รวมกันไปเลยก็ ใส่ให้ทั่วกันรองพื้นชั้นแรกเลยอะ
เยอะเหรอครับ
รองพื้นชั้นแรก
อุ้ย ใครยิงหนูอะฮะ
รองพื้นก็ทำให้ผิวของเรา และนี่คือสูตรของเรา สูตรของมันจะค่ะ
ไอ้เจ้า นี่ครับมีได้วอโชว์ด้วย ไอ้ตรงหลังเสือก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันอายเขาว่า
ไอ้ทำไมตายตั้งหลายรอบไม่ได้สักคิว ก็ดิ